สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่สยามนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศล่าสุดของสยามสแควร์นะว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมพาทุกคนมาช่วงสงกรานต์นะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศล่าสุด แถวแถวสยามกันนะครับว่าวันนี้สยามเป็นยังไงตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนะก็มีตลาดนัดเปิดนะครับทุกๆวันเลยนะช่วงเย็นๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้จัดโซนตลาดตรงนี้แล้วนะครับก็คือจะปล่อยเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกันนะครับ ซึ่งลานตรงนี้เนี่ยก็สวยมากๆนะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปวิวด้านหลังหรือว่าฉากหลังเป็น รถไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะมาถ่าย รูปเอาบรรยากาศตรงมุมนี้ได้เลยนะครับ มุมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุด ของสยามนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับก็คือฉากหลังเป็นรถไฟฟ้าเห็นไหมครับทุกคน มันเป็นวิวที่สวยมากๆนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ ใครที่จะมาสยามเนี่ยนะครับก็ ลองมาตามดูกันได้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะมาถ่ายรูปตรงบริเวณไหนของสยามนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วอยากจะมาบ้างก็ลองตามมาดูได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศล่าสุดของถนนสายที่นิยมเดินเล่นของคนสยามนะครับที่เขานิยมมากันแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอัปเดตว่า เป็นยังไงกันบ้างกับบรรยากาศล่าสุดนะครับ มุมด้านหน้าของทุกคนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่วัยรุ่นหรือว่าคนที่มาสยามเนี่ยชอบมาเช็คอินกันนะ รวมไปถึงบริเวณนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับวันที่ผมเดินมาบันทึกภาพในวันนี้ครับก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยที่เดินอยู่นี่ก็คือนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนตอนที่เริ่มพัฒนาถนนเส้นนี้ใหม่ๆนะครับปรับปรุงก่อนหน้านั้นนะครับก็มีบรรยากาศที่ยังไม่ร่มรื่นแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ต้นไม้เริ่มโตเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับก็ทำให้บรรยากาศร่มรื่นมากขึ้นนะ ส่วนบรรยากาศรวมๆแล้วนะครับผมคิดว่า ถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยน่าจะสวยมากกว่าสำหรับใครที่ชอบแสงนะครับก็แนะนำให้มาช่วงประมาณเวลานี้แหละนะครับมันจะได้แสงที่ตกลงมาทำให้ภาพที่เราได้สวยมากๆนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองนะผมชอบกลางคืนมากกว่าเพราะมันจะได้แสงไฟนะครับที่เปิดตามอาคารด้วยนะมันจะทำให้ภาพที่เราถ่ายออกมาเนี่ยสวยนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบเวลากลางคืนก็มาช่วงกลางวันได้นะช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณสักประมาณบ่ายสามนะครับที่ผมมาเนี่ย บ่ายสามบ่ายสี่แล้วแหละนะครับก็แสงก็ยังสวยอยู่นะทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่าจะให้แสงอ่อนกว่านี้นะก็จะประมาณ 11 โมงนะครับก่อนเที่ยงนะทุกคนแสงจะสวยกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะสำหรับใครที่ชอบแสงธรรมชาติแบบนี้นะครับก็ลองมาดูได้นะสำหรับใครว่างๆนะครับ ก็ลองมาตามได้นะเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศไปถึงตึกสยามสเคปนะครับแล้วก็จะพาไปดูมุมอื่นกันบ้างนะทุกคน ตรงนี้นะครับก็คือลิโดนั่นเองนะทุกคนก็คือเป็นลิโดดั้งเดิมเลยนะครับสำหรับใครที่เคยมาลิโดเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดีแหละว่าลิโดเนี่ยคืออะไรนะครับก็เป็นศูนย์รวมทุกๆอย่างเลยแหละในอดีตนะตอนนี้ก็ยังมีร้านค้าเปิดมากมายเลยเช่นเดิมนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่คึกคักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับสำหรับลิโดนะนี่ก็คือบรรยากาศด้านล่างของลิโดนะทุกคนก็มีร้านค้ามากมายเลยนะทุกคนดูสิส่วนมากนะครับก็จะเป็นพวกแฟชั่นต่างๆนะก็มีเยอะมากๆเลยนะครับ ใครชอบแฟชั่นนะครับแล้วก็อยากจะ in trend หน่อยก็ลองมาดูได้นะสำหรับใครชอบสายนี้นะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ลองดูผ่านๆดูเผื่ออนาคตจะชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะว่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับในปัจจุบัน ย่านสยามเนี่ยนะครับก็เป็นย่านหนึ่งที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่มาสยามเนี่ยได้ทั้งมุมถ่ายรูปแล้วก็ได้หาของอร่อยๆรวมไปถึงยังมีสถานที่มากมายต่างๆที่ให้เรานั่งพักผ่อนได้อีกด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมานะก็ลองมาตามกันได้นะครับหรือว่าใคร ที่เคยมาบ่อยๆแล้วนะครับก็ คงคิดเหมือนผมแหละนะครับว่าถ้าว่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะแวะมาเดินเล่นหรือว่ามาพักผ่อนหลังจากเลิกงานหรืออะไรก็ตามแต่นะลองมาเที่ยวเล่นตรงนี้กันได้นะครับเพราะเป็นย่านที่มีครบทุกอย่างจริงๆทุกคนนะครับอาจจะเข้าใจว่าถ้ามาสยามเนี่ยของแพงแต่มันจะมีบางมุมบางจุดนะที่ของไม่แพงเลยนะครับอย่างเช่นอาหารเนี่ยก็จะเป็นถนนแห่งอาหารของคนสยามที่เขารู้จักกันดีนะครับว่าจะอยู่ตรงไหนนะสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวถ้ามาสยามก็จะชอบไปทานอาหารตรงบริเวณสยามสแควร์ซอย1นะทุกคน รวมไปถึงมีหลายๆจุดเลยแหละที่ ราคาค่อนข้างไม่แพง นะครับเป็นราคาที่ปกติ เหมือนที่อื่นๆเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบก็แล้วแต่ วิจารณญาณของแต่ละท่านเลยนะครับสำหรับการมาสยามนะแต่สำหรับผมเนี่ยมุมสยามเนี่ยมันเป็นมุมที่สวยหลายๆมุมเลยแหละ นะครับแล้วก็มีสถานที่ให้นั่งพักผ่อน เดินเล่นมากมายเลยนะครับและนี่นะครับก็คือบรรยากาศล่าสุดของสยามที่วันนี้ผมพามาอัปเดตนะสำหรับคลิปนี้นะปิดคลิปไว้ตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ